คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับผมกับเว็บ Slot to Play นะครับผมวันนี้เจอกันเกม Way of the qilin กับทุน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคครับผม Way of the qilin นะผมเส้นทางของกิเลนนะครับผมนะจะเป็นยังไงจะดุเดือดเลือดพล่านหรือเปล่าครับผมวันนี้ต้องติดตามชมนะครับผมนะ โอเค ไปลุ้นกันนะฮะ ไม่มัวพูดพร่ำทำเพลง สวย สิบโอ้โหไม่โดนนะฮะ เต็มเต็ม <coughs> โอ้โห โอเค วายสามตัว แจม คิวไป โดน ตามด้วยเคเลยเพื่อนปึ๊บ เต็มจอ ฟึบ โบะฟึบ เอ้ยแตกดีเอาเรื่อง สวย แต่ประเด็นคือมันไม่มีตัวคูณนะครับผม ไม่มีตัวคูณนะจ๊ะ ถ้าในฟรีเกมนี่บานไปแล้วนะฮะสำหรับคอมโบขนาดนี้นะฮะ เคผมก็ขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ สวยครับผม ถุงเงินถุงทองครับผมลงมา โป๊ะโอ้โห แม่นเหมือนตาเห็น แม่นเหมือนตาเห็นนะจ๊ะ ผักเขียวกระหล่ำปีสีเขียวนะครับ เจโดนไปแล้วก็สิบต่อเลยเพื่อน แม่นเหมือนตาเห็นเนี่ยจ๊ะ แม่นเหมือนตาเห็นสวยครับผมคอมโบดีนะฮะนอกฟรีเกมก็คอมโบใช้ได้เลยนะครับผมแต่ก็ ยังไม่มีอะไรนะครับผมก็ได้กำไรมาสักห้าร้อยนะครับตอนนี้สวยครับผม อือหือ เจลูกพ่อ สิบบาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ bet อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับทุกคน เคลูกพ่อ ปึ๊บ คิวลูกพ่อ ปึ๊บเอมาแม่ไม่โดนนะครับ บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โหเต็มจอไปดิ วายอยู่ห่างกันขนาดนี้ก็ยังแตกวายช่องสองอีกแล้ว จังหวะนี้โอ้โห พันเก้าเนี่ยจ๊ะ พันเก้านะโอ้โห โอ้โหวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่นเจไปอือหือ โอ้โหนอกฟรีเกมครั้งนี้นะครับอย่างแจ่ม อือหือ สองพันเก้าไปกำไรสองพันอัพเลยนะครับ อือหือ โคตรเอาครับผมก็บอกเลยโคตรเอา สวยครับ โอ้โหกบทอง กบทองนี่น่าโดนมากเลยนะครับทุกคน maximum bet เลยทุกคนสี่ร้อยบาทนะครับ เอาให้มันดุเดือดเลือดพล่านกันไปเลยนะครับ แต่ประเด็นคือ bet สี่ร้อยซื้อ feature ไม่ได้นะจ๊ะ แม่ scatter เข้าใน bet สี่ร้อยเป็นไงวะ เข้าหน่อยดิเพื่อน ลองดูดิว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าแบบไม่ต้องซื้อเนี่ย bet สี่ร้อยเนี่ย สิบโดนครับผม เคโอ้โหเจไปครับผมเคมาเพื่อนปึ๊บ สวย ปึ๊บ วายช่องสาม อือหือพันสองไป ปึ๊บโอ้โหสองร้อยปึ๊บ โอ้โหสีเขียว ไอ้ผักสีเขียวช่องแรกไม่มี ไรจำเจ็ดโอเคฮะ โอเค วายช่องสาม โดนไหมโดนไหมโดนไปครับแปดร้อยบาท อืมหืม โหเจเกือบเต็ม <coughs> เคครับผมโป๊ะ สิบเป็นตัววายแน่นอนโอ้โหเต็มจอไปดิเพื่อน โอ้มีโอกาสลุ้นฟรีเกมมีโอกาสลุ้นฟรีเกมครับผม scatter น่าโดนมากปึ๊บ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 โอ้โหไม่โดนอีกเฮ้ยจริงเหรอวะแค่อีกตัวเดียวไม่ได้จริงเหรอ แต่ขนาดนั้นนะเมื่อกี้โอ้โหแล้วยังไม่จบด้วยครับผมจังหวะนี้ ประเด็นคือไม่น่ามาละถ้าจะ combo ดีขนาดนี้นะฮะ สามารถ combo แบบดีๆอย่างเงี้ยแม่งฟรีเกมไม่ค่อยลงนะเนี่ยฮะไม่มาจนได้ครับแต่ก็โดนไป หกพัน บาทเลยนะครับทุกคน โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อย่างเอาเลยครับ อือหือ สิบโอ้โห สิบกลายเป็น Y เลยนะ J ครับผม เปิบ โบะ Y ช่องสามโอ้โหแปดร้อยสี่สิบบาท สิบ อืม โอ้โหเขียวเปิบ โบะ โอ้โหมีแต่แบบสวยๆนะครับทุกคนนี่นอก free game เนี่ยโอ้โหดูดูดูสามพันสอง โอ้โหเอาเรื่องเกินโอ้โหแล้วผักเขียวจังหวะนี้ผักเขียวหน้าโดนจัดเลยเพื่อน อือหือ ไปไม่สุด ละทุนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ขึ้นไปที่หนึ่งหมื่นแล้วนะครับผมนะ โอ้มันเอาจัดว่ะเอาจัดว่ะเอาจัดว่ะ ซื้อฟีเจอร์สักรอบไปฮะทุกคนดีไหม เจ็ดพันห้าร้อยบาทไปครับผม จะไหวไหม เมื่อกี้ขึ้นไปที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราซื้อฟีเจอร์เนี่ยจะแตกถึงจะได้กำไรมากกว่าเมื่อกี้หรือเปล่านะ ถึงจะไม่แตกกำสามพันตอนนี้คือเราก็ได้ยังได้กำไรอยู่นะทุกคนนะไม่ซีเรียสครับ ไม่ซีเรียสครับได้คูณเริ่มทีละคูณสองนะครับแล้วก็สิบเอ็ด free spin นะครับ คิวโดนไปก่อนเลยครับจังหวะนี้แปดสิบ ขยับไปเพื่อนสิบโอ้โหช่องสามไม่มี สวย combo ยิ่งดีครับผม combo ดียิ่งดีฮะตัวคูณได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ J ครับผมโดนแน่นอนจังหวะนี้เออสองร้อยบาท โบะ โอเค free spin มาสองนะฮะ ฟึบฟึบ สิบโดนครับผมโบะ รู้สึกว่านอก free game จะดีกว่านะครับเมื่อกี้ ใน free game ยัง combo แบบตึงๆอยู่นะครับ ตึงๆจริงๆนะผมแม่มี combo เลยนะจ๊ะ จะเอาคืนถึงหนึ่งหมื่นได้ไหมเนี่ยโดนไปพันเดียวเองตอนนี้ เคโดนครับ ปึ๊บพันร้อย ฟึบ คิวโดน เจลงไปกลายเป็น Y ไปเพื่อน โอเคสวย จังหวะนี้มี Y ช่องสาม แล้วเคโดนไป โบะสามพันสี่โอเคครับผมได้หมื่นละ สวย อีกสอง free spin เราจะทำกำไรเพิ่มได้หรือเปล่านะ น่าลุ้นน่าลุ้น เบิร์ฟเอาคิวสวยครับ สองร้อยสิบแล้วไงต่อ บึ๊บ โอเคสุดท้าย จบเกมครับผมก็ เหมือนเดิมครับทุกคนเหมือนซื้อแล้วก็เอาคืนมาแค่นั้นเองเนาะ โอเคครับทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ก็ กำไรก็น่าจะพออกพอใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้หวือหวาหรอทุนสองร้อยห้าสิบแตกหมื่นนะครับ โอเคผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ